สวัสดีครับตอนนี้กิวี่เอารถไปซ่อม
พากันเอารถไปซ่อมจ้าพากันขึ้นรถเมล์กลับมาแฟลต อันนี้คือถนนมิตรภาพ ฝั่งตรงข้ามของเราคือ
ฟ้าครึ้มด้วยนะครับ
โรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่น
ฟ้าครึ้มหน่อยนะครับฝนตกเมื่อตอนเช้า
อากาศตอนนี้ก็ครึ้มๆ เพราะว่ามีฝนตก ฝนตกเมื่อเช้าหยุดไปแล้ว อันนี้เข้าขอนแก่น เข้าเมืองขอนแก่น เข้าโคราชไปโคราชไปกรุงเทพ
อุ้ยหนาวรีบไปกันเถอะ
อยู่ทางนี้ก็คือ ไปอุดรหนองคาย พากีวีข้ามสะพานลอย เพิ่งเคยขึ้นสะพานลอยครั้งแรก ตื่นเต้นไป รถก็จะประมาณนี้จ้ารถ เส้นมิตรภาพขอนแก่น ขอนแก่นน้ำไม่ท่วม ในตัวเมืองในจังหวัดไม่ท่วม ท่วมเฉพาะรอบๆนอกๆที่อยู่ใกล้ ใกล้แม่น้ำซีจะท่วม ทางเข้าของคนพิการไงลูกลิฟต์ คนพิการก็จะขึ้นตรงนี้ขึ้นลงตรงนี้ เนี่ยเข้าไป เอารถเข็นเข้าไป เรียกลิฟต์เนี่ยเขาเรียกลิฟต์ เปิดประตูเรียกลิฟต์
นี่เหรอ
สำหรับคนไหนปกติก็
ก็ขึ้นแบบนี้
ลงปกติ
แบบนี้ใช่ไหม
ใช่จับราวไว้ ต้องมาอยู่ฝั่งขวามือ ลงมาก็จะลงมาตรงนี้ ลงลิฟต์มาตรงนี้แล้วก็
ก็ออกตรงนี้
ออกตรงนั้น
มีลำโพงด้วยเหรอ
เนี่ย กล้องหรือเปล่าหรือว่าไมค์
มันไม่เห็นเป็นลูกพ่องเลย
ไมค์เหรอลูกกระจายเสียงเหรอ กีวีมาอย่าไปอยู่ตรงนั้นลูก
เวลากดตรงนี้ลิฟต์ก็จะลงมา
ไป
โดนน้ำได้ด้วยเหรอ
เราจะไปทางไหนเข้าไปในโรงพยาบาลหรือว่าเดินไปทางนี้
มันไปทีนี้
ฮะ
มันเข้ามาในโรงพยาบาล
ถ้าไปตรงนี้ก็เข้าไปหน้าโรงพยาบาล ย้อนกลับไปอย่างนี้เหรอ เดินไกลนะเนี่ยเรา
เตียงนครินทร์
โรงพยาบาลศรีนค
โรงพยาบาลศรีนครินทร์
อ่านออกไหม
อ๋อโรงพยาบาลศรีนครินทร์
<laughs>
นั่นโรงเรียนลูก
โรงเรียนสมัยเตรียมอนุบาล ในทางเข้าโรงพยาบาล เอาทำไมไม่เปิดน้ำพุล่ะ ทำไมเขาไม่เปิดน้ำพุ
จะซ่อมหรือมั้ง
กำลังทำความสะอาด
ไม่งั้นน้ำกระเด็นใส่เขา
อ๋อ ตัดหญ้าทำความสะอาดอยู่
ไม่งั้นน้ำกระเด็นใส่เขา
อันนี้ก็จะเป็นวงเวียน วงเวียนมีสองหม่อง
นี่คืออาคาร
วงเวียนที่หนึ่ง วงเวียนที่สองอยู่คุณ
ไม่เห็นไม่ชัดอ่ะ
กัลยาณิวัฒนานุสรณ์
กันไม่สต็อปเหรอมันเกิน
กัลยา
โอเค
เนี่ย อันนี้วงเวียน วงเวียนที่หนึ่ง รถก็จะเลี้ยวไปตรงนี้ วงเวียนที่สองตรงไปไปหน้าโรงพยาบาล ไปหน้าคณะแพทย์ ไม่ต้องรอรถบัสหรอก
ไงป้าย
ออกกำลังกายไปเรื่อยๆ
เชฟโรเลต
ช่วงนี้โควิดนักเรียนก็ 25 ถึง 31 ตุลาคมนี่หยุด ปิดเทอม 1 อาทิตย์ 1 พฤศจิกาก็เปิดเทอม เทอม 2 เรียนออนไลน์เหมือนเดิม แม่ก็จะยาก นำเรียนออนไลน์อีกคือเก่า ไปลูกไป โอ้ยดีจังเลยตรงเนี้ย เย็นดีจังเลย เข้าไปได้เข้าไปหน้าโรงพยาบาล ตรงนั้นคือหน้าโรงพยาบาล เราเลี้ยวซ้ายเข้ามา เลี้ยวซ้ายเข้ามา เพราะว่าเราจะไปแฟลต ขึ้นไปข้างบนนั้นคือขึ้นฉุกเฉิน เข้าฉุกเฉิน อันนี้ก็คือทางเชื่อมต่อระหว่างตึกนั้นตึกนี้ เชื่อมต่อหากันทุกตึก การเดินทางของเจ้าหน้าที่บุคลากรก็จะสะดวกมากขึ้นเนาะ หรือว่าผู้ป่วยไปตึกนั้นตึกนี้ก็จะสบาย ตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์อาหารอีกที่หนึ่ง
อยากกินเหรอ
ศูนย์อาหารมีหลายที่อะอยากกิน
ฮะ
จะกินอะไร
ที่อยากกิน ตอนนี้เราก็เดินมาถึงชั้นบนแล้ว
พี่วี่อยากกินอาหาร
มันเป็นชั้นแอร์นะครับ
อันนี้คือขึ้นมาสะพานที่เชื่อมต่อแต่ละตึกนี่แหละ
ท่านผู้ชมครับที่ขอเตือนไว้อย่างนะ
ทางเดิน
ใครขึ้นมาชั้นแอร์ไปที่ห้างก็ต้องใส่แมสด้วยนะคะ ห้ามถอด
กินอะไรลูก
เย็นเมือบเลย
กินร้านเดิมเนี่ยเหรอ
อยากกินยำ
ฮะ
อยากกินยำ
กินยำแต่เช้าจัง
ฮะ
กินยำแต่เช้าจัง
ก็อยากกินอ่ะ
ทานข้าวอิ่มแล้วฝนตกทีนี้
ใช่
ฝนตก
ถนนเปียกเลยครับ
วงเวียน กำลังสร้างตึกเพิ่ม เรามาจากตรงนั้น เราทานอาหารจากตรงนั้น เดินจากตึกหน้าตึกนั้นมาข้างๆนี้ ลงมาแล้ว ตึกสว
ตึกสวที่มีประวัติว่ามีคนตกตึกตายนะคะ
ค่ะ
ทำไมไม่ค่อยเห็น
รีบไปฝนตก ฝนตกปล่อยๆ
ท่านผู้ชมอยากจากฝน
ใช่ จะถึงแฟลตเราแล้วอ่ะลาลูก ลาท่านผู้ชมลูกวิ่ง
ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้กีวีขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามช่อง Kiwi by Family กับสามเสือ Family ด้วยนะครับ บ๊ายบายแล้วสวัสดีครับแล้วก็อย่าลืม รักษาสุขภาพป้องกันโควิดใส่แมสเรียบร้อยด้วยนะคะ แล้วก็อย่าตากฝนนะคะเพราะ คราวนี้มันพายุเข้านะครับ ใครที่อยู่น้ำท่วมก็ระวังไปด้วยนะครับเก็บของขึ้นชั้นสองให้ดีๆบ๊ายบายแล้วนะครับ เลิฟ